โอ้ยยิงครับโอ้ยเม็ดเดียวครับ
เล่นความเปิดมา
ยิงประตูเล็กๆนะครับลูกนี้
เล่นตัว
ไม่พูดมากครับ
ไม่เสียมุม
ไอ้
มือสั่น
นั่น
เอาไป
ไม่ต้องสูงมาก
ระวังลื่นนะครับนักเรียน
โอ้ยยิบเดียว
แล้วห้องจริงดีวะ
ในกล้องไม่มันเบลอแรง
แข็งครับแข็ง ได้ที่โรงเรียนบ้านทรายขาวนะครับ
ลอกช็อตตัวเดียว
โอ้ยได้ที่เบอร์11โรงเรียนบ้านบ่อม่วงเบอร์7โอ้ยครับเบอร์7เตะหมดไม่สนทีมเองทีมไหนนะครับเตะหมดเลย คนนี้ครับ ธนากรอดทน
ไม่พับมือ
นายตูชายขาวความบนยาวขึ้นมา
เล่บอลเล่บอลมึงขยายเต็มมันขยายเต็มโย
ได้ที่เบอร์ 10 โอ้ยเบอร์ 10 แตะล็อก
ไม่เลยวะ
แต่ลบโอ้
มึงอย่าซุ่มขยายดอน
ย ได้เชื้อพ่อมาเต็มเลยครับคนนี้ครับเรื่องทักษะฟุตบอลครับสุดยอดมาก
ออกนะครับออกครับ ปีได้เลยได้เลยนะตูหยุดได้เลยนะ
ได้ข่าวว่าเบอร์10เนี่ยเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับของกัปตันทีมบอลฟุตบอลอบจนะครับในรุ่นประชาชน
เห็นเลยนะ
นะครับ
แต่มันนั่นเป็นคนตาม
ได้มาเต็มครับ ฝีมือ โอ้ยเป็นห้องคนเดียวครับ
ลอยคิว ช็อตตัวเดียว
ได้บ่อม่วงได้บ่อม่วง กรรมการบอกนะครับ
หมา รับมานี่ ไอ้บัวนี่ดิ
ภาคยากมากครับภาคเรียนเองเนี่ยภาคยากมากนะ โอ้ยยิงครับลูกนี้ ธนากรอีกแล้วครับเตะหมดไม่สนลูกใครครับเตะโอนยิง แข็งอีกแล้วครับ
อย่าโคตร
บอล รบกวนผู้ปกครองนะครับที่นั่งอยู่บริเวณด้านหลังครับขอบคุณครับ
ปิว กินแล้ว ชาลิ อัดไปฟ้าไปอัด
บอลได้ที่เบอร์ 10ครับเจ้าอัด
อัดยิงอัดยิง
จอดไปแล้วครับจอดไป
ล็อกลมเลยอัดยิงเลยอัดยิง ไม่เข้านะครับ
สุดยอดมากครับ
โอ้ โอ้
โอ้ยครับลูกนี้ บาเบอร์ครับ
อัดฟ้าไปอัดฟ้าไป มาแล้ว มาแล้ว
ยิงประตูขึ้นนำให้กับโรงเรียนบ้านบ่อมะม่วงนะครับ
เอาแล้ว ความเยอะหน่อย
ตอนนี้โค้ชปิ๊กยิ้มแล้วนะครับ ยิ้มนะครับตอนนี้ครับ ลูกนี้ครับยังไง โอ้โห หนังเลยนะครับลูกนี้ครับ เป็นลูกคอร์เนอร์ เตะมุมนะ
มา
โอ้ยเตะลูกนี้ผู้รักษาประตูคุบไปได้ โยนยาวขึ้นมาครับ โอ้ยติดสยิดครับ ตรงนี้ ได้ที่สารัตครับได้อัดครับ
ยิง
ยิงครับโอ้ยตอนเพื่อนไม่เข้าไม่ยิงนะฮะ ตรงนี้อัดโอ้โหผู้รักษาประตูได้เก๋าสุดยอดมากครับนัดนี้ครับเซฟ อาจจะตั้งเตะไม่เข้านะครับ ที่แจ้งว่ากติกานะบอลกินด้านข้างนะ ครับ เอาบอลครับอยู่นี่ครับบอลครับ
แล้วมันมาเดินผ่านกูทำไม เออ มาเดินผ่านกูแล้ว
รู้สึกว่าเกมจะลงแรงนะครับ จบที่ก็ รบกวน นักกีฬาลูกนั่งครับ การวิ่งยากลูก ต่อบอลกันไป ต่อรถลูกนี้ครับ เบอร์11โรงเรียนผมเนี่ยมันนิสัยดีนะครับเมื่อไหร่ที่ไม้มันอัดฉีด 1,000 บาทมันจะไม่ยิงนะครับเบอร์11โรงเรียนผมเนี่ยมันเป็นลูกที่ดีมากครับ พอมะจ่ายตังค์นะครับ ลูกนี้ ได้ที่เบอร์10ครับ เข้านะครับ เห็นไหมครับตามที่ทันนะบอล โอ้ยลูกนี้ครับ บอล บอลเตะมุมนะบอลเตะมุมเตะมุมเตะมุมครับบอลเตะมุม ใช้สายขาวเตะมุมนะครับ
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
คนเนอร์ครับตรงนี้
มันช่วงเวลาเหรอ ใช่
ตรงนี้เปิดยาวขึ้นมาครับ ได้ใส่ยิดครับ แล้วก็เบอร์ 10เบอร์10โอ้โหลูกนี้ครับเขาสกัดได้ดีมากครับ
ยิงเลย
ไปที่เบอร์11ครับ ยิงเป็นหัวคิวอีกแล้วนะครับ
ดอกปังว่าดอกมังเง ดอกแม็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 กดอกแม็กตีดาว เสียงเด็กอยากเป็นหมาหอ
โอ้ยบอลมันมาโดนตัวเอง นะครับ
จะได้กันมา เบอร์สองจะยิงตัวเองอะเดี๋ยว
ได้ยินเสียงแล้วครับอัดฉีด500ครับ จากไหนครับ จากโรงเรียนบ้านบ่อมะม่วงครับรับ500ครับ ยานิดเดียวครับ เดี๋ยวไปก่อนครับ โรงเรียนอื่นไม่รู้นะครับบ่อม่วงไม่เคยเอาครับถ้าเป็นเงินอัดฉีดนั่นแหละบอกอยู่ครับ
น้ำดอกน้ำมังน้ำ
ตอนนี้ก็เข้าสู่